สว.อำพลชูจุดยืนเดิมหนุนเสียงข้างมากย้ำไม่ตั้งตนเป็นใหญ่เพื่อขวางเสียงประชาชนอีกหนึ่งเสียงสวที่ได้ใจประชาชนเสียงข้างมากในเวลานี้คือนายแพทย์อำพลจินดาวัฒนะสวซึ่งได้โพสต์เฟซบุ๊กในวันที่10กรกฎาคมบอกว่าพร้อมโหวตนายกบอกว่าวันพฤหัสบดีที่13กรกฎาคม2566มีนัดประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีผมเตรียมโหวตให้คนที่พรรคการเมืองรวมเสียงกันเกินกึ่งหนึ่งในสภาผู้แทนราษฎรเสนอชื่อเพื่อให้เข้าไปเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากบริหารประเทศต่อไปใช้เหตุผลเดียวกับที่เคยใช้ตอนโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อปี 2562 แต่จะกลับกลิ้งเป็นอย่างอื่นไม่ได้ประวัติศาสตร์จะจารึกและบันทึกไว้ที่จริงก็ไม่อยากใช้อำนาจตามบทเฉพาะกาลมาตรา 272 แต่เมื่อหน้าที่ยังมีอยู่จำเป็นต้องทำหน้าที่ต่อไปให้กลไกและกติกาตามรัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่เดินหน้าไปได้จะทำหน้าที่แบบไม่ตั้งตนเป็นใหญ่ไม่หาเหตุผลใดๆมาอ้างเพื่อขวางเสียงประชาชนช่วง2ปีที่ผ่านมามีความพยายามเสนอแก้ไขหน้าที่และอำนาจนี้ที่เรียกกันว่าปิดสวิตช์สวด้วยการมองว่าสวไม่ควรจะมีหน้าที่หรืออำนาจเลือกนายกรัฐมนตรีเพราะไม่เป็นไปตามหลักการประชาธิปไตยที่แท้จริงควรเป็นหน้าที่และอำนาจของสสที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงเท่านั้นซึ่งผมเห็นด้วยดังนั้นทุกครั้งที่ขอแก้ไขจึงโหวตเห็นด้วยให้ปิดสวิตช์สวแต่เสียงสวเห็นด้วยไม่ถึง1ใน3ไม่ถึง84เสียงซึ่งเสียงสวส่วนใหญ่ยังไม่ต้องการให้ปิดสวิตช์มาตรา272จนอยู่มาถึงทุกวันนี้สวิตช์ยังเปิดอยู่ถ้าจะอ้างปิดสวิตช์ตอนนี้ก็เท่ากับอ้างเพื่อไม่ทำหน้าที่กลายเป็นการขัดขาคนที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี